สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูนเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ วันนี้ จะมานำเสนอเรื่องของการ บำรุงนะครับ ครบรอบการบำรุงแล้วก็มี น้ำตาลทางด่วนนะครับ แคลเซียมโบรอน อะมิโนนะครับ แล้วก็ ยาราเฮกซาโคนาโซลนะครับ แล้วก็อิมิดานะครับเพลี้ยไฟบ้างนะครับ หนอนนะครับ หลังจากที่วันที่ 13 ฝนตกนะครับตี 4นะครับ ก็มีการสลัดหลุดร่วงนะครับ นี่ครับที่ผมว่าจะแต่งนะครับ ทีนี้ ผมไม่ได้แต่งแล้วธรรมชาติช่วยแต่งนะครับเห็นไหมครับ นี่มันจะงอบิดงอนะครับ อันนี้คือธรรมชาติเขาจัดการให้นะครับ แต่ นี่ฮะก็มีหลุดร่วงไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในช่อก็มี อยู่นะครับ เมื่อกี้ผมฉีดยาเพิ่งเสร็จนะครับ ตอนแรกก็ ฉีดลูกนี่แหละครับ โอ้เพิ่งตอนนี้น่าจะประมาณ 11 นาฬิกาแล้ว นะครับถ้าสองรถ 500 ลิตร 500 ลิตร ก็ประมาณ 1,000 ลิตรนะครับก็แบ่งฉีดต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ เมื่อวานก็ฉีดอาซิด ฉีดยาจักจั่นฝอยนะครับ ก็ เที่ยงวันเหมือนกัน11 นาฬิกาเหมือนกันนะครับ ก็ เพราะว่าจักจั่นฝอยมันระบาดหนักแล้วครับ กินใบผมจน หลุดร่วงนะครับ มาดูนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วก็จะไปพักผ่อนนะครับ ก็เลย ลงจาก รถแอร์บัสก็เลยมาทำคลิปนะครับ ก็นี่ลูกประมาณนี้แล้วนะครับ วันนี้น่าจะโชยน้ำนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าวันที่16จะมาอีกนะครับ16จะมาอีก เอา ยังไงกันเนี่ย ลูกนี้ก็ใหญ่แล้ว นะครับ เท่า ไข่ไก่แล้ว อันนี้ก็เท่า ลูกมะยงชิดแล้ว <laughs> เอาเปรียบเทียบไปทั่วเลยผม จำไม่ได้แล้ว เหนื่อยครับ อันนี้น้ำเริ่มกลางแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ยน้ำเยอะ เห็นไหมน้ำเขาจะปิ นะครับ กลางๆนะครับ น้ำเริ่มบานๆนะครับ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เห็นไหมครับนี่น้ำมัน อย่างเงี้ย แสดงว่าเขาจะสร้างเปลือกมากกว่านะครับก็ต้องเป็นให้มันทีๆอย่างนี้ไว้นะครับ ตระกูลปุ๋ยอย่าเพิ่งเติมให้เยอะนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็สูตรน้อยๆหน่อยนะครับสูตร9เสมอก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ผสมทางแอร์บัสแล้วผมก็จะมาพรมเอานะครับ เพราะอัตราการใช้มันน้อยมากก็คือ1กิโลต่อ200ลิตรนะครับเป็น8 24 24 ของออดิเดนนะครับเป็นปุ๋ยละลายน้ำ ผมจะละลายแล้วก็มารด เพื่อให้มีสารอาหารที่รากบ้างนะครับ ก็พามาชมนะครับช่วงนี้ ดูที่น้ำ นี่ถ้าน้ำนี้ไม่ค่อยดีนะครับ เดี๋ยวน้ำจะใหญ่นะครับเพราะมันได้น้ำมันได้ไนโตรเจน เดี๋ยวมันจะไปสร้างเปลือก ถ้า แต่ละสวนที่ไปชมนะก็ ถ้าไม่ได้ฝนตกเมื่อวันที่13ก็คงจะ ขึ้นแท่นกัน อย่างสง่าผ่าเผยเลยนะครับแต่ว่าฝนตกมาก็โอ้โหอ่วมกันไปเลยนะครับ อันนี้นะครับร่วง ตระกูลแคลเซียมโบรอนด้วยนะครับ นี่ฮะก็ สลัดนะครับ พามาชมนะครับ ช่วงนี้3วันใบลักษณะใบนะครับใบก็ค่อยๆจะ เขียวเข้มแล้วนะครับ มีบางจุดที่อย่างต้นใหญ่ก็มีเพสลาดมาบ้างนะครับ น่าจะได้เติม424เพิ่มเติมอีกนะครับ ตอนนี้ก็ว่าจะมาตัดหญ้า เครื่องเวียงก็ สตาร์ทไม่ติดอีก ก็ว่าจะจัดการเรื่องหญ้าเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจักจั่นมันระบาดหนักแล้ว ร้อนนะครับมันเป็นอากาศร้อนอย่างนี้ จักจั่นเขาก็ชอบนะครับ เขาจะเป็นฤดูของเขานะครับมาดูต้นนี้ และเขาจะสวยงามมาเพื่อนเหลือเกินนะครับอันนี้ นี่ขึ้นแล้วขึ้นลูกแล้ว เนี่ยแต่ยังไม่รู้ว่ามัน จะสลัดอีกไหมอันนี้เข้าไข่ไก่แล้ว พวกนี้ เขามีสลัดนะครับนี่สลัดหลุดร่วงไป อันนี้ก็มีเห็นไหมครับนี่ หลุดแล้ว เขาพยายามคัดกรองครับ ก็ยังหนาตาอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็เติมอาหาร ทางใบทางปุ๋ยทางลูกเอานะครับ ตอนนี้เห็นว่าใบมันน้อยมากก็5 วัน 7 วันเติมทีหนึ่ง มาดูต้น ที่แลจะเป็นหน้าเป็นตาอยู่ข้างถนนนี่ ใครไปใครมาก็ ส่องเหลือเกิน นี่ครับก็ประมาณนี้ ปีนี้ให้ต้นนี้ให้ลูก3 ปีแล้ว นะครับอันนี้ก็เนี่ยสลัด นี่ฮะเห็นไหมครับหนามเขาก็ยิกยิกยิกอย่างเงี้ยถ้า จะไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ถ้าเริ่มกลางมากแล้วแสดงว่าไม่ค่อยดีแล้ว เดี๋ยวเปลือกเขาจะหนา ตอนนี้ช่วงนี้ control น้ำให้ดีๆนะครับ ถ้าให้น้ำเยอะก็เดี๋ยวเขาจะไปสร้างเปลือก มีส่วนนะครับ เรื่องน้ำเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะครับ เรื่องน้ำ ขอตัวลาก่อนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามได้รับชมนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สุชาติด้วยครับ ขอบคุณ มิตรสหายพันธมิตรที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เสียทุเรียนบ้านเนินนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณส้ม สวัสดีคุณเสน่ห์ เป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็สวัสดีทุเรียนน้ำยืนนะครับ แม่ผมก็ไปแวะเวียนแถวแถวน้ำยืนอยู่เหมือนกันครับ ดินแดงเหมือนกันนะครับ ทุเรียนแถวน้ำยืนนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ น้ำยืนก็เป็นโซนดินแดงเหมือนศรีสะเกษนะครับ ผมอยู่ศรีสะเกษผมอยู่บ้านนนเดือหมู่8ตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โซนบนนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆสวนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สุชาติลาก่อน เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อน วันนี้เพิ่งฉีดยามาเสร็จ bye bye เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ